มาแล้วค่ะมาแล้ว จะได้ลูกแล้วพลายคำน้อยจะได้ลูกแล้ว เยอะๆนะคะวันนี้ควาน โอ๊ตนี้จะมีตลอดนะคะถ้าเกิดว่ามีใครโทร มา ขอความช่วยเหลือนี่ก็ไม่เคยปฏิเสธนะคะ อาจจะเอาโซ่ผูกกับเชือกแล้วเราก็จะไปโค้งอยู่ที่มือแมคโครนะคะมือแมคโคร ผูกโซ่ไว้แล้วนะคะอยู่กับ ติดกับเชือก
หัวบ่โซ่ครับพี่เป็นสัตว์อ่ะ
นี่ จะเกาะไว้กับมือแมคโครนะคะตรงที่ เขาเจาะดินนะคะนี่ เปลี่ยนโซ่นะคะเปลี่ยนโซ่เส้นเล็กไป เปลี่ยนเอาเส้นใหญ่นะคะมาตรฐานแข็งแรงหน่อย เส้นเล็กไปกลัวขาด เพราะว่าน้ำหนักช้างเยอะนะคะน้ำหนักเขาเยอะ รถแมคโครเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะนี่ พายโก้ มาแล้ว ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนนะคะ นี่จะคล้องไว้ตรงมือเขานะคะนี่ ขาหลังไม่มีแรงนะคะดูขาหลัง ขาหลังไม่มีแรงที่จะลุกเลยนะคะนี่ โอ้ โอ้ย ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน โอ้ ขาหลังไม่มีแรงมากเลยนะคะขาหลัง เพราะว่าเป็นช้างที่เคยลากไม้มาก่อนนะคะใช้ทำงานหนักทำงานหนัก พอมาอายุ เยอะแล้วก็จะ มีปัญหาทางด้านขานะคะ โชคดีปลอดภัยแล้วสำหรับพลายคำน้อยนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเราจะมาตอนที่เขา ล้มประมาณตีหนึ่งตีสองมาเราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะคะ มาเพื่อถ้ามาก็มาเป็นแบบกำลังใจได้แค่นั้นนะคะต้องรอรถแมคโครอย่างเดียวขวัญใจแมคโคร ต้องรอแมคโครอย่างเดียวนะคะนี่ แมคโครมาถึงจะช่วยเหลือได้นะคะนี่ ต้องเอาโซ่ไปผูกที่คอกเขาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็คงจะให้หมอมาใช้น้ำให้น้ำเกลือนะคะนี่ให้น้ำเกลือ มือแมคโครก็เข้าไปไม่ได้นะคะเพราะติดหลังคา เป็นไม้เฉยๆนะคะนี่ไม่มี ไม้ไผ่เฉยๆนะคะไม้ไผ่เฉยๆ ให้มีกำลังก่อนนะคะ ต้อนเข้าไปในคอกนะคะต้อนเข้าไป มือแมคโครก็พยายาม พยุงตัวเขาไปเรื่อยๆนะคะได้แค่นี้นะคะมือแมคโครเข้าไปข้างในไม่ได้ อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ อ่ะ เข้าแล้ว โอเค ถ้าไม่มีแมคโครก็ช่วยพลายคำน้อยไม่ได้นะคะ นี่ต้องขอบคุณไปทางด้านเจ้าของพลายแมคโครนะคะ ที่เสียสละเวลามาช่วยพลายคำน้อยนะคะ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ขวัญใจแมคโคร ถ้าไม่มีเขาเราก็ช่วยเหลือเขาไม่ได้ก็ยังว่านะคะนี่ เดิม ถ้าเกิดว่าพลายคำน้อยลุกไม่ขึ้นนี้เราก็ไม่ได้มาเยี่ยมนะคะนี่ ถ้าอยู่ดีมีสุขเราก็ไม่เคยมาเยี่ยมเขาเลยนะคะนอกจากว่าเขานอนลุกไม่ขึ้นนี่แหละ เราจะมาหาเขาตลอดเลยนะคะ นี่ไหลไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เที่ยงคืน ไหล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 ไปเรื่อยๆนะคะจนไปอยู่กับทางขาวๆนู่นเลย เสร็จยังคุณ
ยังครับยังครับดูเช็คก่อนครับ
นี่ได้สายหนึ่ง สายหนึ่งมันบ่มีอันนี้ มันบ่มีสเกิลเลย
ตัวนี้ก็ไอ้อยู่สั้นนึงไงกินนี่
นะ
ว่าอยู่บ้านก็
นี่สเกิลเอา ไปพูดเลย ขึ้นไปเลย
สู้ไหม กิน
มันบ่มีสเกิลน้อย
เราเหลือแค่ผูก สายพานให้เขานะคะให้เขา
ใส่
เพื่อพยุงตัวไว้ ไม่ให้นอนลงอีก ก็ตอนนี้ พลายคำดีก็ปลอดภัยแล้วนะคะปลอดภัยแล้วขอบคุณแม่แม่ FC ที่เป็นห่วง รักใคร่เอ็นดูพลายคำน้อยนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ไปตัดหญ้าเหมือนเดิมนะคะจากเสร็จจากธุรกิจพลายคำน้อยก็ไปตัดหญ้าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ